สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ 21 พฤษภาคมนะครับเราคัดมาให้กันได้เน้นกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูโรปาลีกคู่ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์โกปาโดบราซิลคู่ระหว่างฟอร์ตาเรซากับเรโทอาปาเรซิเดนเซ่กับฟูมิเนนเซ่คลับบาเอียกับเปซานดูใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศเวลาตี 2ครับเกมระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับสเปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนยูไนเต็ดต่อปปผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นสเปอร์ที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนยูไนเต็ดชนะ 2 แพ้ 3 โดยแพ้เชลซี 0-1 แพ้เวสต์แฮม 0-2 ชนะแอตเลติกบิลเบา 4-1 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 3-4 และชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 ปีศาจแดงผ่านเข้าชิงชนะเลิศทั่วยุโรปครั้งที่ 9 และเป็นครั้งที่ 3 ในศึกยูฟาคัพหรือว่ายูโรปาลีกในปัจจุบัน ซึ่งได้รองแชมป์ในปี 2021 หลังคว้าแชมป์ในปี 2017 ยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปหนล่าสุดของสโมสร สภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของ 2 กองหลังเลนี่โยโรกับเดียโกดาโลส่วนมัสไตเดลิกเลสโดมาติเนสและโยชัวเซิร์เซลงสนามไม่ได้ทั้งหมดเกมล่าสุด 2 ดาวรุ่งเอเดนเฮเวนและโชบี้โคเลเยอร์กลับมาสู่ทีมแล้วผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาพ่ายให้กับเชลซี 0-1 กุนซือรูเบนอาโมริมสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งผู้เล่นชุดใหญ่ลงเกือบครบและเปรยว่าอาจจะใช้ชุดนี้ลงเล่นแนวรับแฮร์รี่แม็กควายเป็นตัวหลักขณะที่แดนกลางมานูเอลอูกาเต้เตรียมคืนตัวจริงจับคู่กับกาซิเมโร่ห้องเครื่องตัวเก่าแล้วขยับบรูโน่เฟร์นันเดสเป็นตัวทำเกมรุกอเลฮันโดกานาโชมีสิทธิ์แทนที่เมสันเมาส์ส่วนหน้าเป้าไม่มีทางเลือกเหลือแค่รัสมุดฮอยลุนเพียงรายเดียวให้ใช้งานฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแพ้แอสตันวิลล่า 0-2 แพ้คริสตัลพาเลซ 0-2 ชนะโบโดกลิม 2-0 เสมอเวสต์แฮม 1-1 และชนะโบโดกลิม 3-1 ไก่เดทองผ่านเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพหรือว่ายูโรปาลีกเป็นครั้งที่ 4 และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อการแข่งขันในปี 2009 โดยเป็นการชิงชนะเลิศทั่วยุโรปครั้งที่ 6 และลุ้นแชมป์แรกนับตั้งแต่คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพเมื่อปี 1984 สภาพทีมมีตัวเจ็บเพิ่มโดยเดยันคูลูเชฟสกี้มิดฟิลด์สวีเดนเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าพักยาวไปอีกรายขณะที่เจมส์มาดิสันลูคัสเบิร์กวาวแดนสกาเล็กและราดูดากูซินยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บแต่ก็ได้แนวรุกอย่างซนฮึงมินกองหน้าชาวเกาหลีใต้หายเจ็บกลับมากุนซืออังเก้ปอสเตโคกูเตรียมจัดทีมชุดเต็มหลัง rotation ในลีกเกมล่าสุดที่พ่ายแอสตันวิลล่าตัวหลักอย่างโรดิโกเบนตากูเปโดปอโรกิเยเม่วิคาริโอและโดมินิกโซลันกี้พร้อมคืนตัวจริงทั้งหมดทัศนะ2ทีมจากเมืองผู้ดีช่วงหลังเจอกันสเปอร์ทำได้ดีกว่าตลอดโดยเกมรุกอันเฉียบคมอย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดยอดเยี่ยมมากในเกมยุโรปทั้งความมุ่งมั่นและลูกฮึดบอลจากบรูโน่เฟร์นันเดสมีทีเด็ดตลอดดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยความกดดันผีแดงมีผู้เล่นที่มีประสบการณ์เกมใหญ่มากกว่าโดยเฉพาะกาซิเมโร่น่าจะเอาอยู่มีสิทธิ์เฉือนชนะไก่มากกว่าด้วยฟันธงต่อแมนยูไนเต็ดเฉือน 2-1 โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างแมนยูไนเต็ดกับสเปอร์คู่ที่ 2 เป็นเกมโกปาโดบราซิลในรอบที่ 3 เวลาตี 5ครับเกมระหว่างฟอร์ตาเลซาพบกับเรโทโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟอร์ตาเลซาต่อลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดนะครับเสมอกันมาด้วยสกอร์ 0-0 และ 1-1 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟอร์ตาเลซาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดยแพ้วาสโกดากามา 0-3 เสมออาร์ติโกบูคารามังกา 0-0 ชนะชูเวนตูเด้ 5-0 ชนะโคโลโคโล 4-0 และเสมอซาปอโล 0-0 ฟอร์ตาเลซาได้แค่ตามตีเสมอเรโท 1-1 ในนัดแรกล่าสุดเพิ่งพ่ายวาสโกดากามา 0-3 เป็นความพ่ายแพ้และเสียประตูนัดแรกในรอบ 5 เกมหลังสุดสภาพทีมจะขาดเซ เวลิสัน เดียโก บราโบรซา โรดริโก มอยเซส และเปโด ออกุสโตที่บาดเจ็บทั้งหมดคาดว่ากุนซือชาวอาร์เจนไตน์ยังฮวนวอยโวดาเตรียม rotation ผู้เล่นในรายการนี้โดยจะยึดระบบ 4-4-2 คู่หน้าจะวางเควิน อันดาเดกับเดเวซอนลงล่าตาข่ายด้วยกันตรงกลางมีกิเยโม เฟนันเดสแข้งฟ้าขาวคุ้มเกมหลังบ้านดาวิดลุยอดีตแข้งเชลซีวัย 38 ปีก็พร้อมเก็บกวาดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเรโทชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้กาเซียโดซุน 1-2 แพ้ฟอเรสตา 0-1 เสมอฟอร์ตาเลซ่า 1-1 ชนะฟิเกเรนเซ่ 2-1 และแพ้ปอนเต้เปรตา 0-1 เรโททีมระดับดิวิชั่น 3 ตามตีเสมอท้ายเกมนัดแรกอย่างน่ายกย่องแต่ในลีก 2 เกมหลังสุดพ่ายรวดกุนซือมิตันเมนเดสไม่มีปัญหาในการจัดทัพเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 แนวรุกจะเป็น 3 ประสานฟานโยกับไมคอนดักลาสปั้นเกมสนับสนุนเฟนันนิงโยหน้าเป้าทัศนะฟอร์ตาเรซาเกตบอลเหนือกว่าแถมยังได้เล่นในบ้านของตนเองน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องเรโทกำลังฟอร์มเป๋ดูแล้วไม่น่ารอดลุ้นฟอร์ตาเลซากดขาด 2 เม็ดฟันธงต่อฟอร์ตาเลซาเฮฮา 2-0 คู่ที่ 3 ครับเกมโกปาโดบราซิลรอบที่ 3 นัดที่ 2 เวลาตี 5:30 เกมระหว่างอาปาเรซิเดนเซ่กับฟูมิเนนเซ่โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ฟูมิเนนเซ่ต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมในเกมล่าสุดนะครับฟูมิเนนเซ่เอาชนะมาได้1-0 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอาปาเรซิเดนเซ่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะโกเยเนีย 3-1 แพ้ปอโตเวลโย 1-3 ชนะโกเยเนียเซีย 3-0 แพ้ฟูมิเนนเซ่ 0-1 และเสมอมิกโต 0-0 อาปาเรซิเดนเซ่ทีมระดับดิวิชั่น 4 พ่ายแค่ 0-1 ในเกมแรกโอกาสยังเปิดกว้างในบ้าน 4 เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะไปถึง 3 นัดและเสียแค่ประตูเดียวกุนซือลูซิโอ ฟาวิโอไม่มีปัญหาในการจัดทีมนัดนี้จะเล่นในระบบ 4-4-2 คู่หน้าเป็นกุยไมร่ากับชูริโอเซซ่าผนึกกำลังร่วมกันริมเส้นเป็นชูเอามากอสกับบูบ้าคอยลากเลื้อยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฟูมิเนนเซ่ชนะ 3 แพ้ 2 โดยชนะอูนิโอนเอสปันโยล่า 2-0 แพ้อาเลนิโกมิเนโร 2-3 แพ้กวนแบโตวิลาโลเอล 0-1 ชนะสปอร์ตเรซิเฟ่ 2-1 และชนะอาบาเรซิเดนเซ่ 1-0 ฟูมิเนนเซ่ทีมจากลีกสูงสุดตุนความได้เปรียบจากชัยชนะ 1-0 ในนัดแรกในลีกอยู่อันดับที่ 6 สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบไม่ว่าจะเป็นออกุสติน คานอบิโอ กูกา ลิมา โอตาวิโอ เกรมันกาโน และฟากุนโด แบรนาว ที่จะช่วยลงสนามทั้งหมดกุนซือจอมเก๋าเรนาโตเกาโซ เตรียม rotation ขุมกำลังในรายการนี้ โดยจะยึดหมาก 4-2-3-1 หน้าเป้าเป็นเอเวราโด กับลิมารวมถึงจอห์นอาเรียสปั้นเกมสนับสนุนแดนกลางเปาโลเอนริเกกานโช ตัวเก๋าสวมบท playmaker ทัศนะแม้ว่าอาปาเรซิเดนเซ่ทำผลงานในบ้านได้ดีในช่วงหลัง โดยมีเกมรับที่เหนียวแน่นเป็นจุดแข็งอย่างไรก็ตาม เกรดบอลเป็นรองเยอะ ฟูมิเนเซ่มีตัวเจ็บบ้างแต่มาตรฐานยังแข็งแกร่งนาบุกมาขย่ำยิงขาด 2 เม็ดได้เลย ฟันธงต่อฟูมิเนเซ่ย้ำชัย 2-0 คู่ที่ 4 ครับเกมโกปาโดบราซิลรอบที่ 3 ในเวลา 5:30 เกมระหว่างคลับบาเอียพบกับเปซันดูโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้คลับบาเอียต่อลูกควบลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นคลับบาเอียที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งเปซันดูชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของคลับบาเอียชนะ 2 แพ้ 3 โดยแพ้แอตเลติโกนาซิอองนาว 0-1 แพ้ฟลาเมงโก 0-1 แพ้นาซิอองนาว 1-3 ชนะโบตาโฟโก 1-0 และชนะเปซันดู 1-0 คลับบาเอียตุนความได้เปรียบจากชัยชนะ 1-0 ในเกมแรกแต่ 3 เกมหลังสุดรวมทุกรายการก็พ่ายรวดก่อนรับมือกับวิตอเรียในโปรแกรมลีกนัดวันจันทร์สภาพทีมจะขาดเรซันเด อาเดเมีย ซานติอาโก อาเรส โรนัลโด และคานูที่บาดเจ็บทั้งหมดตำนานมือเก่าดาวซันโว โรเคริโอ เชนี่กุนซือวัย 52 ปี เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นโรดิโก โรดิเกส หอกอุรุกวัย โดยมีเตียโก มิเชล อาราโฮ และคลาวลี่ ปั้นเกมสนับสนุน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเปซันดู ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยเสมออเมริกามิเนโร 2-2 ชนะเรโม 1-0 แพ้เรโม 2-3 แพ้วอตาเรดอนดา 0-1 และแพ้คลับบาเอีย 0-1 เปซันดูทีมระดับดิวิชั่น 2 แพ้มาในเกมแรกขาบ้านเกมนี้ต้องชนะสถานเดียว ล่าสุดเสมอกับอเมริกามิเนโร 2-2 ก่อนรับมือกับโกยัสโปรแกรมลีกเช้าวันจันทร์สภาพทีมจะขาดออยซิโอและเอซี่กาเซียที่บาดเจ็บทั้งคู่ขณะที่ลอสซี่ก็ต้องเช็คความฟิตกุนซือหลุยเซนโยโลเปสเตรียมจัดทีมลงสนามด้วยระบบ 3-4-1-2 คุณอาจจะเป็นมาลอนกับนิโคลัสด้วยวางเบนจามินโบราซี่แข้งอาร์เจนไตทำหน้าที่ปั้นเกมรุกอย่างอิสระ ทัศนะนัดแรกสกอร์จุ๋มจิ๋มแค่ 1-0 โอกาสยังเปิดกว้างอย่างไรก็ตามคลับบาเอียกลับมาเล่นในบ้านความคึกคักมีมากขึ้น ส่วนเปซันดูนอกบ้านดูไม่แข็งแกร่งอยู่แล้วนัดนี้คลับบาเอียมีลุ้นยิงขาด 2 เม็ดครับฟันธงต่อคลับบาเอียถลุง 3-1